เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก
รูปแบบการชุมนุมนั้นปักหลักพักค้างอย่างยืดยาวจนกว่านายกจะออกมา ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเป็นรูปธรรมอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ค่ะกับวันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2554 นะคะวันนี้เราเริ่มต้นรายการของเรานะคะด้วยคำประกาศของพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะสำหรับความพร้อมของการชุมนุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะออกมาขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีค่ะ
วันพรุ่งนี้และวันปรืนนี้ไม่เข้าไปในทำเนียบโดยเด็ดขาดแต่วันต่อไปแล้วแต่สถานการณ์ เพื่อให้นายกออกมาทำหน้าที่ ง่ายมากใช่ไหมครับกินเงินเดือนไปแล้วมีหน้าที่แล้วไม่ทำเราในฐานะเจ้าของเราในฐานะที่เป็นเจ้าของบริษัทด้วยบริษัทที่ชื่อว่าประเทศไทยเราก็ต้องให้ลูกจ้างเราออกมาทำหน้าที่ครับ
ค่ะจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ย้อนนึกกันไปเมื่อครั้งที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นนะคะได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี 2548 ด้วยเจตนารมณ์ในการขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรชนิดไม่ไปไม่เลิกนะคะจนกระทั่งนำไปสู่การรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 2549 ค่ะ ค่ะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะภายใต้การเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลไทยรักไทยของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาเป็นนอมินีนะคะอย่างพรรคพลังประชาชนกับพรรคเพื่อไทยก็เป็นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นระลอกที่2ค่ะจนได้รับชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง
ผมพูดแบบนี้เพราะว่านายกสมัครบอกว่าไม่ชอบเผด็จการถ้าไม่ชอบเผด็จการก็อย่าเป็นเผด็จการสิครับ
ค่ะผลงานในอดีตนะคะก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นการการันตีนะคะในคุณภาพมวลชนของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะที่พร้อมจะปักหลักชุมนุมอย่างยืดเยื้อค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการกลับมาเป็นครั้งที่3เพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลของนายกอภิสิทธิ์ในครั้งนี้จึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าบทสรุปนะคะของเหตุการณ์นั้นจะลงเอยนะคะเหมือนกับเช่นในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณและรัฐบาลของคุณสมัครกับรัฐบาลของคุณสมชัยหรือไม่เราจะไปติดตามรายละเอียดกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก